I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะยังรู้สึก fail รู้สึกผิดหวังรู้สึกในแง่ลบกับการที่ eFootball จะไม่มีลิขสิทธิ์ต่อของบาเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับผมก็เข้าใจได้นะครับผมเข้าใจได้นะครับเพราะว่าเป็นสโมสรเป็น partner หลักที่อยู่กับเรามานานแล้วก็มีตัวมีการ์ดไฮไลท์มีการ์ดพิเศษมีกิจกรรมของบาเยิร์นเนี่ยเยอะบ่อยจริงๆนะครับผมไป featuring กับเนี่ยกัปตันซึบาสะใช่ไหมไป featuring กับบูล็อกนะครับใช่ไหมแล้วมีแจกฟรีฮาโลวีนนู่นนี่นั่นมีการ์ดออกมาเยอะมากครับพอๆกับบาซ่านี่ก็การ์ดเยอะมากนะบาซ่ามิลานนะบาซ่ามิลานบาเยิร์นเนี่ยครับมีตัว epic เยอะมากๆนะครับผมก็เข้าใจได้ครับผมแต่ว่าพอเรานึกดูเนี่ยในเชิงธุรกิจเนี่ยเราก็ไม่รู้ไส้ในเนาะเราก็ไม่รู้หรอกครับผมว่ารายละเอียดปลีกย่อยลึกๆเนี่ยครับผมเราก็เป็นเพียงแค่ผู้บริโภคนะฮะผู้เล่นนะครับเราก็คิดในมุมที่เราเห็นเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้พูดเข้าข้างพี่โคนะแต่ว่าเท่าที่เห็นนะถ้าเรามองในแง่บวกนะครับผมหลายคนที่เรียกร้องว่าอยากจะให้มีกิจกรรมใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆดีๆเนี่ยนะก็ถ้าคุณสังเกตนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่ว่าที่เราไม่เคยเห็นไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล street นะครับไม่ว่าจะเป็น Daily Game อาจจะเก่าไปแล้ว Daily Game ไม่ว่าจะเป็น co-op ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเข้าไปเล่นอะไรนะBeat the Clock Beat the Clock ยิงประตูให้ได้ไวที่สุดเลยเงี้ยนะคิดกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับผมก็ต้องซูฮกคนที่คิดเหมือนกันนะครับว่ากิจกรรมใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยนะที่เราไม่เคยเห็นในเกมภาค PES นะครับผมอันนี้อันไหนดีแล้วก็ว่าดีนะ <laughs> ไม่ได้พูดเข้าข้างนะทุกคนอย่างล่าสุดเนี่ย Daily Challenge นะครับไม่ใช่ Daily Game นะ Daily Challenge ครับอันนี้คือเพิ่งมาแล้วมีเวลาอีกแค่2วันกว่าๆเท่านั้นเองนะครับตอนแรกเมื่อวานว่าจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะว่ามันเดี๋ยวรายละเอียดมันจะเยอะนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้จะลองเข้าไปเล่นดูนะครับผมบางคนก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเล่นไม่ได้นะครับกดเข้าไปดูครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะมีเป็น4วันเนาะ4วันแค่นั้นเองนะครับผมพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็คือหมดเวลาวันจันทร์แสดงว่าวันจันทร์เนี่ยอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้เราได้เล่นอีกนะครับคล้ายๆแบบนี้หรือเปล่า Daily Challenge นะครับผมก็คือการท้าทายรายวันนะครับเนาะตอนแรกผมเห็นผมนึกว่าจะคล้ายๆกับพวก Match Up เอ้ย Match Pass อะไรพวกนี้ Daily Game หรือว่าต้องเอาเป็น quest รายวันอะไรพวกนี้นะคล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับทุกคนมี4วันนะครับแล้วของรางวัลนี้บอกก่อนได้ทองด้วยนะตอนแรกเฮ้ยเอาได้ทองด้วยเหรอทองเอามาล่อตาล่อใจเรานะครับผมแต่ก็ไม่มากหรอกครับผมวันละ50 50นี่ก็200เลยนะ200ทองนะถ้าเกิดใครโชคดีอ่ะผมใช้คำว่าโชคเพราะอะไรรู้ป่ะเป็นกาชาเว้ยเป็นสุ่มเว้ยทุกคน Day 1 Day 2 Day 3 Day 4 4 วันนะครับอ่ะถ้าเมื่อวานเนี้ยถ้าวันนี้วันที่2นะ Day 2 นะครับผมเราไม่สามารถที่จะย้อนเล่นได้แล้วนะครับนี่อันนี้หมดเวลาไปแล้วนะครับของรางวัลก็คือตามนี้เลยนี่มีบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ <laughs> มีบอกเปอร์เซ็นต์การออกด้วยนะครับดีว่ะเกมนี้นี่คือยุติธรรมนะครับ <laughs> อันไหนบอกเปอร์เซ็นต์ได้ก็บอกนะครับเนี่ย มีทอง50ทองนะครับ 90% ครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่ 90% 0 ไม่ใช่ 9% ด้วย 0.9% โอ้โห จะรั่วเลย 0.9% <laughs> มี Advanced Skill Training นี่น้อยสุดนะครับแสดงว่าพี่โคมองว่าไอ้ Advanced Skill Training เนี่ยคือของ rare สุดนะ 0.1% จริงๆ ถ้า 0.1% แบบนี้มันน่าจะให้สัก 10 ชิ้นนะเนี่ยถ้าออกยากขนาดนั้นเอาไปสัก 10 ชิ้นนะใช่ป่ะ50 ทอง 0.9% นะครับแสดงว่าไอ้2อย่างรวมกันนี่ 1% 1 ใน 100อ่ะทุกคน <laughs> Random Booster 3% เพิ่ม skill 5% นะครับผมเพิ่มตำแหน่ง 6% ไออะไรนะเพิ่ม training program เพิ่มเลเวล 35% และสูงสุด 50% ครึ่งต่อครึ่งคือ GP อะเอามาเพื่อ 20,000 GP ด้วยให้สัก 200,000 นี่คือก็ยังดีก็ยังดีนะ 200,000 นี่คือขยันเข้าไปเล่นหน่อยนะครับแต่ใครจะว่าไปนะมีบางคนได้นะเว้ย50 ทองที่ทรงคุณค่านี่นะอันนี้โคตรทรงคุณค่าเลยครับผม <laughs> โคตรทรงคุณค่าเลยครับผม แต่ว่ามันมีทุกวันเลยนะรางวัลมันมีทุกวันเลยนะครับเนี่ย50 ทองจริงๆมันน่าจะเพิ่มขึ้นเนาะ50 ทอง100 ทองแบบบางทีคนยังไม่รู้นะน่าจะเพิ่มขึ้นนะอันนี้อะไรวะอ้าวยังไม่มีบอกเหรออ้าวที่วันที่3ยังไม่มีบอกเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาไง not start ก็คือยังไม่ถึงเวลานะครับแต่คิดว่าในเมื่อวันที่1วันที่2เหมือนกันวันที่3ก็คงเหมือนกันนะวันที่4ก็คงเหมือนกันนะครับผม หรือว่าวันที่3จะเป็น100 ทองวะเดี๋ยวรู้กันนะครับผมอ่ะโอเคครับถ้าเหมือนกันก็คือ200 ทองนะครับทั้งหมดนะครับแต่ว่าโอ้โห0 เท่าไหร่นะ 0.9% นะครับเข้าไปเล่นกันดีกว่าครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะลองเล่นหน่อยนะครับผมลองเล่นหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะลองสุ่มสักประมาณสุ่ม ID เดียวมันก็แปลกๆเนาะเดี๋ยวขอสุ่มประมาณสัก 3-4 ID นะเดี๋ยวดูว่าจะมี ID ไหนที่จะได้โชคแบบ50 ทองหรือเปล่าใส่ไปเลย rate ขนาดนี้ให้ใส่500 ทองเลยนะก็ยังไม่โกรธนะแบบ50 ทองนี่อ่ะลองเข้าไปเล่นหน่อยครับผมเข้าไปเล่นก็เจอกับบอทนะครับเจอกับบอทนะครับผมแล้วก็เราก็ต้องปรับความยากได้นะครับนี่ความยากความง่ายได้หมดนะครับนี่ของรางวัลไม่ได้ขึ้นอยู่กับความยากความง่ายนะครับขอแค่ชนะง่ายสุดก็ได้1สุ่มนะครับชนะยากยาก7ดาวก็ได้1สุ่มนะครับผมใช้ทีมแบบไหนก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
強力なライバルが集うこのコンペティション。
ถ้าหากใครไม่อยากเสียเวลานะครับผมก็เล่นแบบง่ายสุด
今日のゲームではどんな素晴らしいプレーが見られるのでしょうか。
แล้วก็ใช้สูตรเดิมนะครับผมทำประตูได้ยิงประตูได้แล้วก็ยืนรอให้หมดเวลาแค่นั้นเองครับผม
世界が注目する一戦です。勝負のシーン、
ボール向かってきますよ。
シュート。
โอเคแค่นี้เอง
つけましたね。
แล้วเราก็ยืนปล่อยให้หมดเวลาไปฮะเอาง่ายสุดเลยผมเอาง่ายสุดผมเป็นคนง่ายๆ
今のゴールですが、中盤で奪
A few moments later.
ชนะและเรียบร้อยครับครองบอล 97%
前半のボールはそのまま。
อ่ะครับ ID แรกนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าจะได้กี่ทองนะครับผมลุ้นกันครับผมนี่รางวัลที่ทรงคุณค่าครับผมเฮ้ยมันเปิดให้เลยเหรอ <laughs> มันเปิดให้เลยเหรอแหมอย่างน้อยๆมันน่าจะมีเอฟเฟกต์แบบว่าเป็นกล่องของขวัญแล้วก็ฟูฟูฟูมีเอฟเฟกต์แอนิเมชันให้เราหน่อยให้ได้ลุ้นหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรางวัลเป็นอะไรวะแบบเปิดของขวัญปุ๊บอะไรเงี้ยนะอันนี้ปุ๊บจบปุ๊บมันเปิดได้เลยนะครับมันก็เหมือนกับกิจกรรมก่อนหน้านี้ก็เปิดให้เลยเหมือนกันนะครับ โอ้แล้วก็ได้ของที่ล้ำค่าที่สุดนะครับผม 50% นะครับ rate 50% ผมได้มาละ 20,000 GP ครับผมโอ้โห แหม มันเล่นย้อนไม่ได้นะครับถ้าเกิดใครพลาดเมื่อวานนี้เนี่ยอย่างเนี้ยนะจะไปเล่นย้อนหลังวันที่1ไม่ได้นะครับผมเล่นได้วันต่อวันก็คือตามชื่อเลย Daily Game การท้าทายรายวันนะครับผมเล่นได้วันต่อวันวันละรอบ
A few moments later.
จบอีกหนึ่งแมตช์ครับ <laughs> อันนี้คืออีก ID นึงนะทุกคนนะอย่าเข้าใจผิดนะว่าเล่นได้2รอบ3รอบไม่ใช่นะครับผมอันนี้อีก ID นึงนะแต่ดูว่าจะได้เท่าไหร่ครับปึ๊บ ปึ๊บโอ้ 30% ครับผม training program ไอ้นี่ 30% นะครับผมอยากได้ของ rare สักหน่อยหนึ่งอะ ของ rare ก็คือว่าที่ไม่ใช่2อันเนี้ย <laughs> ที่ไม่ใช่ GP แล้วก็ไอตัว training program มานะ ของ rare จริงเหรอวะ <laughs> เพราะอันนี้มัน 30% กับ35% กับ 50% ใช่ปะผมอยากได้แอนบนๆเนี่ยนะไอ position training ก็ยังดีนะเพิ่มตำแหน่งนะโอ้โหแล้วมันชิ้นเดียวด้วยนะมันไม่ได้เยอะนะเนี่ย <laughs> เล่นเอาขำๆไปทุกคนนะเดี๋ยวขออีกสัก 2-3 รอบดีวะอยากเห็นอะไรที่แบบว่าว้าวหน่อยดิจะได้ป่ะวะ
A few moments later.
อีกรอบหนึ่งสิ เราได้ 50% ไปแล้วนะครับผม 35% ไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่จะได้อะไร50ทองเลยครับปึ้ง50ทองเลยนะครับผม กดเลยโอเคปึ๊บ 20,000 GP <laughs> เอาจริงๆนะแต่จะว่าไปนะคุณลองนึกถึงภาค PES นะครับผมอีเวนต์แปลกๆไม่ค่อยมีนะอีเวนต์ในภาค PES เนี่ยมันจะมีแค่แบบส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่มันจะเป็นฟุตบอลเล่นเต็มแมตช์เล่นกับบอทบ้างเล่นกับคนบ้างนะครับเล่นแบบนู้นเล่นแบบนี้เล่นแบบนั้นแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟุตบอลเต็มแมตช์แต่ว่า eFootball เนี่ยมันมีหลากหลายจริงๆนะคุณลองนึกย้อนไปดิตั้งแต่อัปเดตเป็น eFootball เนี่ยคือผมมันก็ไม่ได้พูดให้ดูดีนะแต่ว่าเราก็ต้องพูดด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้นะครับผมเนาะมันก็บวกลบคูณหารกันแล้วกันนะครับโอ้ยังไม่ได้วะขออีกสัก2 ID ได้ปะ
A few moments later.
มาอีกสัก <laughs> ดูดิ ลุ้นอันเนี้ยยิ่งกว่าลุ้นเปิดแพ็คอีกนะ เพราะมันยาก ลองดูครับจะได้อะไรครับผม ไม่เอา 20,000 GP แล้วนะไม่เอา training program แล้วนะเพิ่มตำแหน่งก็ยังดีวะ50ทองนี่ทรงคุณค่าครับได้มาจะขึ้นหิ้งไว้เลยจะไม่ใช้ <laughs> ถ้ามันแบ่งกันได้ก็ดีนะ มาครับโอเคปุ๊บ โอ้ 20,000 GP แก โอ้เบื่อแล้วท่าทางจะไม่รุ่งแล้วแต่ว่าขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะเอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันอีกหนึ่งนะอีกหนึ่งครั้งนะครับสุดท้ายแล้วดูซิว่ามันจะได้นอกเหนือจากไอ้2อันนี้เปล่าวะ
A few moments later.
ครั้งสุดท้ายแล้วครับอ่ะพอครับ ID สุดท้ายต้องบอก ID สุดท้ายนะครับผม เป็นการชี้ชะตาว่าพรุ่งนี้จะเล่นหรือเปล่า <laughs> พรุ่งนี้จะเล่นอีเวนต์นี้อีกหรือเปล่านะครับผมไปดูกัน ขอ50ทองโชว์หน่อยเด้ <laughs> ยิงกูลุ้นเปิดแพ็คอีกขอ50ทองโชว์หน่อยเด้ฮึบฮึบฮึบปึ๊บโอ้โห เล่นไป4รอบใช่ไหมเนี่ย 23,000 รอบทุกคนก็มัน 50% นะเนาะโอ้โห อีเวนต์รายวันเอ้ยท้าทายรายวันครับผมฝันเห็นทองใช่ไหมเนี่ย ท้าทายรายวันแต่ว่าฝันถ้าเกินครับทองและไม่ได้เยอะด้วยนะ50ทองนะครับผม50ทองแล้วคุณคิดดูว่าเอาไปเปิดแพ็คอะ100ทองแป๊บเดียวหายวับไปกับตานะ <laughs> อันนี้ก็จะได้50ทองและ rate มันขนาดนี้นะครับผมแต่ก็ คิดในแง่ดีคือว่าก็ดีที่บอก rate นะ คือ1คนจะได้ไม่เล่น <laughs> คนเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยโอ้กูไม่เล่นแล้ว <laughs> เห็น rate แล้วไม่เล่นแล้วนะครับ2ถ้าเกิดว่า ไม่ได้บอก rate แล้วบอกว่ามีโอกาสออก50ทองของรางวัลที่มีโอกาสได้ปุ๊บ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 แต่ไม่บอกอัตรานะไม่บอก rate นะครับผมว่ามีคนเข้ามาเล่นเยอะอ่ะแต่พอบอก rate ปุ๊บเนี่ยมันแฟร์ไงว่าเล่นไม่เล่นดีกว่าเว้ยเสียเวลาอะไรแต่จะอย่าไปคิดมากครับผมเอาขำๆเอาขำๆนะครับปล่อยทิ้งไว้ก็ได้อย่างที่ผมทำนะไวดีนะครับแป๊บเดียวนะครับผมมันไม่มีบอลตายจังหวะบอลตายนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ในอนาคตก็อยากจะให้พี่โคมีอีเวนต์แปลกๆใหม่ๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมชอบดีสนุกดีแต่ปรับปรุงเรื่องของรางวัลหน่อย <laughs> ของรางวัลให้มันเยอะๆหน่อยนะไอ้ที่บอกว่า80ล้านทองอะไรพอหารก็เหลือคนละ5ทองอะไรอีก <laughs> โอ้ยคิดถึงเดี๋ยวก็มาอีกอะอีเวนต์แบบนั้นเดี๋ยวก็มาอีกนะครับปรับรางวัลให้มันเยอะๆหน่อยแต่ถ้าเกิดรางวัลเยอะจนเกินไปนะคนก็รอแต่ทองฟรีรอแต่ทองฟรีไม่มีใครเติมกันเนาะมันก็ต้องไปควบคู่กันไปนะครับอุดหนุนเขาด้วยนะไม่ได้เล่นแค่ฟรีอย่างเดียวนะครับผมใช่ไหมโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสนุกสนุกขำๆนะครับผมใครไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวนะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.